ในช่วงนี้นะคะช่วง Valentine Day นะคะ 13 14 นะคะ 13 14 กุมภาพันธ์นะคะ เรามีโปรโมชั่นนะคะนะคะ เรามีโปรโมชั่นที่ 1 คือซื้อ 1 ฟรี 1 นะคะเป็น
Wow.
eye serum นะคะเป็น eye serum ที่ดูแลผิวและตาของเรานะคะ ซื้อ 1 ฟรี 1 นะคะ ราคาอยู่ที่ 430 บาทนะคะ แต่ถ้าได้ฟรีเท่ากับว่าตกอยู่ที่ขวดละ 215 บาท โอ้โห คุ้มมากๆนะคะทุกคน
Wow.
แล้วก็โปรโมชั่นต่อมานะคะ โปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ สุดคุ้มนี่ก็คือใช้คู่สุดคุ้มนะคะ day cream กับ night cream ไซส์ big big เลยนะคะราคาปกติอยู่ที่ 730 บาทนะคะ แต่ลดราคาเหลือ 550 บาทนะคะ โอ้โห ไม่ได้แล้วนะคะ
Wow.
ต้องรีบจองนะคะ แล้วก็ต่อมาเซตมินิขายดีมาก เมื่อกี้นี่มีคน F F F เยอะมากนะคะ เซตมินินี้นะคะ ได้ 3 ชิ้นนะคะชิ้นที่ 1 ก็คือเป็น day cream night cream นะคะ เป็นไซส์เล็กนะคะไซส์ขนาด 5 กรัมนะคะ แล้วก็มีสบู่ด้วยได้ 3 ชิ้นนะคะ จากปกติแล้ว 3 ชิ้นนี้อยู่ที่ 300 300 303 35 บาท ลดเหลือ 299 นะคะ ขอบคุณค่ะเซรั่มหน้าเด็กนะคะทุกคนเซตนี้สุดคุ้มนะคะซื้อไปเลยค่ะเหมา2 ขวดนะคะ จาก 2 ขวดนี้ราคาอยู่ที่ 950 บาทนะคะ แต่ว่าโปรโมชั่นวาเลนไทน์นี้นะคะ เหลือที่ 720 บาท โอ้โห คุ้มมากๆนะคะคุ้มมากๆนะคะ แล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วย เพราะฉะนั้นต้องรีบจองนะคะนะ